แทงบอกกูจะยิ้มกูก็เก่ง
ซ้ำ
สวัสดีครับวันนี้น้องแกงจะมารีวิวอันนี้ครับ
อ้าวทำไมต้องหลบด้วยครับ <laughs> อ่าโอ้โห น้องเต้าเหมยมาทำอะไรคะ
นี่ อันนี้มันคืออะไรอ่ะเนี่ย
เอาอันนี้ลูกบอล
เพื่อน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 อันนี้มันคืออะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ย
นี่อะไรนะมิวทำไมมีหลายสีโอ้โห
งับ งับงับงับเนี่ย
อ๋อ มันงับได้ด้วยเหรอ อ๋อ มันน่าจะงับลูกบอลเดี๋ยวเราลองมาดู
อ่ะมาเปิดมาเปิดกัน
อืม อันนี้น้องแตงจะเปิดเลย
เปิดไม่ได้อ่ะ
อือหือ
ลูกบอล
เดี๋ยวแม่ช่วยอ่า
ลูกบอล แล้วก็เปิดออกใช่ไหมมันกดตรงไหนถึงจะเปิดออกอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ
อืม นี่ไง อ๋อ เราต้องเอาพลาสติกข้างในออกก่อนเนี่ย มันหุ้มพลาสติกอยู่
นี่
นี่ โอเค เดี๋ยวเราจัดการก่อนนะ
เม็ด
ไหนเอ่ย อ๋อ เราแกะเม็ดออกมาแล้วข้างในมันจะมี มีตะกร้าห่วงนะ ไว้สำหรับเนี่ยอ๋อ อันนี้เราแกะออกมาแล้วอ่ะ เราเอาลูกบอลออกจากพลาสติก แกะออกมาเลย ใส่นี่ใส่นี่
มาเลย
เทตรงใส่นี่ แกะได้ไหมครับ
เก็บไม่ได้
อ่า
มาสองลูกนะ
อ๋อตอนนี้เราเทลงใส่ตรงนี้แล้ว อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะเด้ง
เร่งเร่งเดี๋ยวก่อน
อืม
แป๊บ แป๊บรอรอรอแป๊บเหลือ
อืม
เหลือสามลูกครับ เหลือสามลูกครับ
อ๋อ เดี๋ยวกันครับ ช้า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 ๆ อันนั้นไว้ด้านหลังเอาประกอบให้ได้ก่อน อืม
ก็อะไรต่อ
อ่า อ่ากดไหนลูก
กด
ทำไมอ่ะ
มันยังไง ลงปะ
จะเอาไหม
อ๋อ เด้งเด้งให้ลงตะกร้า
เอาสีเขียว
เดี๋ยวได้
อ๋อฮะ
มันกินได้เหรอแจ้ง
ได้
สีเขียวรสเหมือนน้ำ
เห็นไหม
เนี่ย
นี่ให้ลงตะกร้า
สีเขียวรสเหมือนเปลือกทุเรียนเลยอ่ะ
นี่ให้ลงตะกร้า อ่า โอ้โห แม่ลงตะกร้าไปแล้ว
อืม อืมเอาใส่ไว้สิ
อืม
เขียวไหม
อืม โอ้ลงตะกร้าไปอีกแล้ว อืม รสชาติเป็นไงให้น้องให้น้องต้าเหมยลองกดสิคะว่าลงตะกร้าไหม
แตงแตงแตงขอลองแตงขอลอง
อืมอ่าไหนไหนแตงให้เพื่อนดูว่าลงตะกร้าเปล่า โอ้ ลงไปแล้ว แม่นมากเลย
สีแดง แดงมันออกมา
อืม ออกมาแล้ว อืม มีหลายสีเลย อ่ารสชาติเป็นไงคะน้องต้าเหมย
หนูว่าเพิ่งดี
รสชาติดี <laughs> สีฟ้าแน่เลย น้องแตงรสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไง
รสจอชาติสีฟ้าฮูบารี่
อืม โอเคสำหรับวันนี้มารีวิว ถึงถึงอ๋อ
อื
อืม Candy Pop อืมน่าลงไปอีกแล้ว มองทันเปล่า โอ้โห ไวมากเต็มเลยตะกร้า bye bye กินไม่ทันแล
โอ้บ๊ายบาย ขอชิ้มสีแดงก่อน
ว ตาเหมย bye bye กันค่ะ bye bye กันค่ะ อืมตาเหมยยังเล่นอยู่
อ่าแม่
จ้าจ้าลูก โอเค
อ้าวแล้วสีฟ้าไปไหนลูกนึงอะ?